สวัสดีครับพบกับการไลฟ์สดผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของ YLG Future Fanpage ของ YLG Bullion แล้วก็การสตรีมสดผ่านช่องทาง YouTube Live นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มราคาทองคำกันครับราคาทองคำผันผวนแล้วก็แกว่งตัวค่อนข้างรุนแรงตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับช่วงเช้าวันนี้ราคายังมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้หลายปัจจัยเลยครับกลับเข้ามากดดันราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นการฟื้นตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับรวมทั้งในส่วนของดอลลาร์สหรัฐก็มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับก็ ทำให้ทองคำยังถูกลดความน่าสนใจลงรวมทั้งราคาทองคำหลุดกรอบแนวรับที่เป็น channel ทิศทางขาขึ้น ก็เกิด panic sell แล้วก็การตัดขาดทุนในรูปแบบของการ cut loss ออกมานะครับ ราคาก็เลยมีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลง เรามาดูกราฟการเคลื่อนไหวของทองคำเมื่อวานนี้กันดีกว่าครับ จะได้เห็นทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของทิศทางราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำจากกราฟนะครับ เราสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าพอราคาวานนี้นะครับมีการเคลื่อนไหว แล้วก็มีการแกว่งตัวรักษาระดับเอาไว้ พอราคาเริ่มหลุดโซน 1,904 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาก็เกิด panic sell พักฐานหรือปรับฐานลงมาครับ ราคาพยายามทรงตัวใกล้กับบริเวณ 1,880 แต่ไม่สามารถทรงตัวแล้วก็รักษาระดับเอาไว้ได้นะครับ จึงเกิดลักษณะของแรงขายให้เกิดการพักฐานแล้วก็การปรับตัวลงต่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ราคาทองคำร่วงลงแล้วก็ปรับฐานลง ไปแตะระดับต่ำสุดบริเวณ 1,828 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงต่อ หลังจากการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น เป็นไปอย่างจำกัด โดยราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้ลงไป low บริเวณ 1,817 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำมีการทำ low ใหม่ในลักษณะของการสร้างระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรายเดือนนะครับ แล้วก็มีการสร้างระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงขายที่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจำกัด ทั้งนี้เนี่ยหากเราดูพฤติกรรมของราคาทองคำจากแรงขายหรือการ panic sell ในช่วงวันศุกร์นะครับ เราพบค่อนข้างชัดเจนครับว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำเนี่ยมีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลง แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาราคาจะพยายามทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับ แต่พอราคามีการทำ new low หรือสร้างระดับต่ำสุดครั้งใหม่ ราคาจึงเกิดลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็การปรับฐานลง คล้ายๆกับช่วงเช้าวันนี้ครับ แต่ถ้าเราไปดูกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust เราก็พบว่า SPDR Gold Trust ไม่ได้ลดการถือครองทองคำลงนะครับ ยังคงถือครองทองคำเท่าเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ก็ยังทำให้ภาพโดยรวมของกองทุนขนาดใหญ่ ยังไม่ได้เทขายหรือทิ้งในส่วนของตัวทองคำออกมาครับ นอกจากนี้ YLG ไปเช็คในส่วนของ position สถานะซื้อขายของตัวตลาดทองคำในฝั่งตลาดโคเมกนะครับ ยังพบว่าเราตัว Money Manager หรือว่ากองทุนขนาดใหญ่ในฝั่งสหรัฐ ยังมีการเปิดเผยหรือการรายงานออกมาว่ายังมีสถานะซื้อสุทธิติดต่อกัน 88 สัปดาห์ หากเทียบจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ข้อมูลอันนี้มีการรายงานหรือเปิดเผยเมื่อวันที่ 5 มกราคมของปี 2021 นะครับ ก็ยังคงสะท้อนให้เห็นว่าเหล่า Money Manager และกองทุนขนาดใหญ่ ก็ยังไม่ได้มีการลดการถือครองหรือปรับ position ลง เพราะว่าสถานะซื้อสุทธิในตลาดโคเมกยังติดต่อหรือปรับตัวเป็นบวกติดต่อกัน 88 สัปดาห์นะครับ ประกอบกับหากไปดูในรายละเอียดหรือสุทธิจริงๆ เราพบว่าสถานะซื้อสุทธิยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมากองทุนขนาดใหญ่ หรือ Money Manager ในตลาดทองคำโคเมกของตลาดสหรัฐ ก็ยังมีลักษณะของการเข้ามาช้อนซื้อเก็งกำไรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ข้อมูลดังกล่าวเปิดเผยในวันที่ 5 มกราคมนะครับ ราคาทองคำยังไม่ได้หลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นในวันศุกร์ดังนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องมาจับตาดูสถานการณ์และภาพรวมของกองทุนขนาดใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากราคาทองคำหลุดโซน 1,900 1,904 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์กองทุนขนาดใหญ่จะมีการปรับ position หรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยราคาทองคำมีลักษณะของการทำ low แล้วก็ทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าในรายเดือนในรายสัปดาห์แล้วก็รายวันนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงขายในระดับที่ค่อนข้างสูงทางนี้เนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำทิ้งตัวลงค่อนข้างแรงถึง 65.70 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็หากเทียบเป็นรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำแกว่งตัวประมาณ130เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำนะครับมีลักษณะหรือมีรูปแบบของการพักฐานหรือมีการปรับฐานลงโดยมีการแกว่งตัวในรายสัปดาห์ จากระดับสูงสุดบริเวณ 1,958 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาแตะระดับต่ำสุดบริเวณ 1,828 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ gap หรือความกว้างจากบริเวณ 1,958 มาที่บริเวณ 1,828 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มีความกว้างอยู่ที่ระดับ 130 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาทองคำเนี่ยถูกขายแล้วก็ปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงจากยอดนะครับแนวโน้มหรือโมเมนตัมในลักษณะดังกล่าวทำให้ภาพโดยรวมของตัวราคาทองคำในระยะสั้นและก็ในระยะกลางเริ่มกลับมาเป็นลบนะครับดังนั้นใครที่มีการถือครองทองคำเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ขายหรือลดสถานะการลงทุนลงตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ตามบทวิเคราะห์ของ YLG ในภาคเย็นแล้วนะครับอาจยังคงต้องระมัดระวังและก็ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีสัญญาณแล้วก็มีโมเมนตัมในเชิงลบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ครับหากเรามาดูเราพบว่าทิศทางของดอลลาร์สหรัฐจากช่วงที่ผ่านมามีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลงดอลลาร์สหรัฐมีเทรนแล้วก็มีกราฟการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสวนทางกับทิศทางของราคาทองคำที่มีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็มีการปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนนะครับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนหลังจากดอลลาร์ปิดตลาดไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมากลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 90 เหรียญดอลลาร์ ได้อย่างแข็งแกร่งช่วงเช้าวันนี้ดอลลาร์มีลักษณะของการเปิด gap กระโดดบวกขึ้นไปที่ระดับ 90.405 ดอลลาร์เลยนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่ายังมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าสู่ตัวดอลลาร์สหรัฐ มากขึ้นแม้ว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่มีการปรับตัวลดลงแต่อัตราการว่างงานที่ทรงตัวอยู่ที่ระดับ 7% ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าในส่วนของทิศทางของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณและมีแนวโน้มที่จะกระเตื้องหรือแข็งแกร่งมากขึ้นครับกระแสการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวทำให้นักลงทุนเริ่มโยกเม็ดเงินลงทุนกลับเข้าไปลงทุนในทิศทางตลาดหุ้นแล้วก็ในสินทรัพย์ต่างๆในฝั่งสหรัฐนะครับแนวโน้มแล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำขณะที่ดอลลาร์สหรัฐตอบรับในเชิงบวกต่อแนวโน้มและภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการขยายตัวและก็มีสัญญาณทางการเมืองที่มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่สร้างแรงกดดันต่อสัญญาณและทิศทางของราคาทองคำอย่างชัดเจนนอกจากนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าการลงทุนในตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถูกลดความน่าสนใจลงเพราะว่านักลงทุนเนี่ยมีการโยกเม็ดเงินลงทุนกลับเข้าไปลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยบวก 58.84 จุดเป็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อจากวันพฤหัสที่ผ่านมาที่ตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดตลาดแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนคาดการณ์ต่อการกลับเข้ามามีเสถียรภาพทางการเมืองในฝั่งสหรัฐว่าในโจไบเดนจะสามารถ สร้างแนวโน้มและก็สถานการณ์ต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐให้มีสัญญาณกระเตื้องขึ้นนักลงทุนก็เลยลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพอนักลงทุนลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าตัวบอนด์ยิลด์ก็เลยมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสวนทางกับความต้องการของตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีสัญญาณของการ ถูกลดความน่าสนใจลงก็พูดง่ายๆพอคนไม่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นตราสารในตลาดเงินและก็ตลาดทุนก็เลยต้องมีการเสนอให้ผลตอบแทนหรือเสนอดอกเบี้ยให้มีทิศทางหรือสัญญาณที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับประกอบกับนักลงทุนมีความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและลดการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำแล้วก็พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงนะครับเนื่องจากบริษัทไฟเซอร์มีการเปิดเผยผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์แล้วก็มหาลัยเท็กซัสยืนยันถึงพัฒนาการของวัคซีนและก็แนวโน้มของวัคซีนของตัวไฟเซอร์แล้วก็ไบโอเอ็นเทคว่ามีประสิทธิภาพมากพอที่สามารถต้านทานการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด -19 ที่มีการกลายพันธุ์ในฝั่งสหรัฐนะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ของอังกฤษและก็สายพันธุ์ของแอฟริกาใต้ การออกมายืนยันถึงแนวโน้มแล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีนดังกล่าวทำให้มีความหวังว่าการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่กำลังมีการกลายพันธุ์จะไม่ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะมีสัญญาณแล้วก็มีแนวโน้มกระเตื้องขึ้นนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามาสร้างแรงกดดันต่อแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมในตัวราคาทองคำแล้วก็โยกมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้าสู่ตัวตลาดหุ้นและก็ตัวตลาด สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐประเด็นดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยรวมๆนะครับที่กลับเข้ามาสร้างแรงกดดันต่อทิศทางแนวโน้มและก็โมเมนตัม ของตัวราคาทองคำในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟการเคลื่อนไหวของตัวทองคำแล้วก็ปรับกลยุทธ์การลงทุนในตัวตลาดทองคำกันนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับกราฟตัวนี้เป็นกราฟราคาทองคำในระยะกลางนะครับเราพบว่าในส่วนของราคาทองคำพอหลุดในส่วนของกรอบแล้วก็ channel บริเวณ 1,904 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับซึ่งเป็นแนวรับหรือกรอบที่ YLG ตีเอาไว้ให้จากกราฟในวันศุกร์ที่ผ่านมาถ้าใครยังไม่ได้ดูไลฟ์สดของวันศุกร์เดี๋ยวไปดูนะครับเราจะมีการตีกราฟแล้วก็ channel ที่เป็นเทรนแล้วก็ทิศทางขาขึ้นแต่พอราคามีการหลุดกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นเทรนแล้วก็ทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นลงมานะครับก็เกิด panic sell หรือการปรับฐานของราคาทองคำลงมาค่อนข้างมากจนราคาเนี่ยมีการทิ้งตัวหรือมีการดิ่งตัวลงมาค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับความผันผวนของราคาทองคำจะคล้ายๆกับความผันผวนของราคาทองคำที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเดือน ตุลาคมที่ผ่านมานะครับบริเวณ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เคยเป็นจุดแล้วก็เคยเป็นยอดที่ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวเข้าใกล้นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำขยับแล้วก็โทษครับสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวเข้าใกล้ ระดับสูงสุดบริเวณ 1,958 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่มีแรงขายจนเกิดการอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงมาราคาพยายามสู้แล้วก็ยื้ออยู่เหนือกรอบที่เป็น channel ของทิศทางขาขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีแรงขายกดหรือขายตัดขาดทุนเมื่อราคาหลุดบริเวณ 1,904 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาหรือหลุดกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับจนเกิดการ panic sell แล้วก็การปรับฐานลงทั้งนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อมระดับสูงสุดในระยะกลางแต่ละจุดเข้าหากันนะครับระดับต่ำสุดแต่ละจุดในระยะกลางเข้าหากันเป็นจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้เข้าหากันนะครับเราจะพบว่าโซนแนวรับในโซน 1,806 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นกรอบแล้วก็ channel ของ ทิศทางแนวรับด้านล่างหรือกรอบด้านล่างนะครับถ้าราคาทองคำมีการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นไม่ผ่านในส่วนของเส้นแนวต้านเส้นสีดำเส้นทึบๆตรงนี้ตามที่เมาส์ชี้นะครับเรายังมองว่าราคาเนี่ยเป็นลักษณะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นโอกาสที่ราคาจะมีรูปแบบหรือการเคลื่อนไหวในทิศทางอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เราประเมินในส่วนของแนวรับในโซน 1,808 ถึง 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทั้งนี้เนี่ย ในระยะสั้นครับในรอบที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเดือนตุลาคมเวลาราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับราคาจะมีลักษณะของการพักฐานแล้วก็การอ่อนตัวลงแต่ก็จะมีจังหวะที่ราคาสามารถทรงตัวแล้วก็รักษาระดับเอาไว้นะครับเพื่อเป็นลักษณะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นแต่จังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำ ถ้าเป็นไปอย่างจำกัดเรายังมองว่าโอกาสที่ราคาจะเกิดรูปแบบคล้ายๆกับช่วงเดือนตุลาคมจนราคามีลักษณะของการพักฐานแล้วก็การอ่อนตัวลงมาแต่ระดับบริเวณ 1,765 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีโอกาสเกิดหรือเป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วถ้าราคาทองคำมีลักษณะของการฟื้นตัวแล้วก็การดิดตัวขึ้นในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัด YLG ยังแนะนำนะครับให้มีลักษณะของการเปิดสถานะขายหรือลงทุนในทิศทางขาลงโดยให้ขายโดยใช้แนวต้านบริเวณ 1,847 เป็นจุดพิจารณานะครับแต่ถ้าราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้นไม่ถึงนะครับจะมีแนวต้านย่อยบริเวณ 1,838 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเปิดสถานะขายบริเวณ 1838 1847 ถ้าไม่ผ่านก็เปิดสถานะขายนะครับ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าราคาเกิดผ่านหรือยืนเหนือระดับ 1,847 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้โดยราคาถ้า rebound หรือฟื้นตัวขึ้นอย่างจำกัดเรายังมองว่าอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อนะครับจุดที่ต้องจับตาดูนะครับก็คือบริเวณ 1,808 เหรียญ 1,806 เหรียญเป็นแนวรับย่อยแล้วก็เคยเป็นฐานของราคาในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่อาจจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับจิตวิทยาที่ระดับ 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้านักลงทุนคนไหนที่มีทองคำอยู่ก็ทยอยเข้าซื้อคืนเพื่อเป็นการปิดสถานะหรือเป็นการทำกำไรนะครับแต่ถ้าราคายืนไม่อยู่ก็สามารถ ถือสถานะขายต่อแล้วก็รอเข้าซื้อคืนที่แนวรับถัดไปบริเวณ 1,878 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ 1,765 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นรอบ การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำจากยอดบริเวณ 1,700 1,806 โทษครับ 1,966 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นยอดตรงนี้เลยนะครับที่ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปก็จะเห็นว่า รอบหรือการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงของราคาทองคำในรอบที่ผ่านมาจะมี gap หรือมีความกว้างอยู่ในราวๆประมาณ 200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังคงมีความผันผวนในระดับที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นนักลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้ามีการถือครองทองคำอยู่อาจจะต้องพยายามลดขนาดพอร์ตของการลงทุนลงเพราะว่าแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณที่เป็นลบมากขึ้นแล้วก็การแกว่งตัวหรือการสวิงตัวของราคาทองคำก็ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งนี้หากคิดเป็นเงินบาทสำหรับตัวทองคำแท่ง 96.5 นะครับบริเวณ 1,847 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญของวันนี้ต้องจับตาดูจะอยู่บริเวณ 26,400 บาทต่อบาททองคำแล้วก็แนวรับจิตวิทยาในส่วนของโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะอยู่ที่ระดับ 25,700 บาทต่อบาททองคำนะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่ก็จะมีแนวรับถัดไประดับ 25,450 บาทต่อบาททองคำครับในส่วนของการลงทุนในฝั่งตลาด TFEX นะครับสัญญาตัว GFG 20 แนะนำเปิดสถานะ short หรือเปิดสถานะขายที่แนวต้านนะครับบริเวณ 26,570 บาทก็มีส่วนต่างหรือแพงกว่าตัวราคาทองคำแท่งในประเทศเล็กน้อยนะครับ stop loss หรือตัดขาดทุนที่ระดับเดียวกันเลยแล้วก็เข้าซื้อคืนที่แนวรับระดับ 25,900 บาทต่อบาททองคำเป็นแนวรับแรกนะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่ก็ให้ชะลอการเข้าซื้อคืนออกไปครับในส่วนของตัว GOH21 นะครับ ก็เปิดสถานะขายหรือเปิดสถานะ short ที่แนวต้านบริเวณ 1,850 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มีพรีเมียมหรือส่วนต่างจากตัว Gold Spot แค่ 3 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นนะครับ Stop Loss หรือตัดขาดทุนหากผ่านระดับดังกล่าวแล้วก็เมื่อตัว GOH21 ย่อหรืออ่อนตัวลงมาให้ทยอยเข้าซื้อคืนที่แนวรับบริเวณ 1,803 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไม่หลุดถ้าหลุดก็ถือสถานะขายต่อนะครับต้องบอกว่าการขายตามเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเนื่องจากดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเราจะเห็น gap หรือกรอบแนวรับด้านล่างแล้วนะครับก็ไม่ได้ไกลหรือไม่ได้ลึกมากนักดังนั้นการขายสามารถรอจังหวะที่ดัชนี rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นแล้วก็เปิดสถานะขายได้นะครับก็ให้เล่นแล้วก็เปิดสถานะขายเป็นชุดๆไปกลยุทธ์การลงทุนในลักษณะดังกล่าวก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวตลาดหุ้นบ้านเราหน่อยนะครับตัวสัญญา Set 50 Index Future นะครับ S50 H21 แนวโน้มหรือโมเมนตัมต้องบอกว่ายังคงมีสัญญาณแล้วก็โมเมนตัมเป็นบวกนะครับจะเห็นว่าดัชนีโดยรวมเนี่ยในระยะกลางยังคงมีทิศทางแล้วก็มีสัญญาณแนวโน้มในระยะกลางที่มีสัญญาณเป็นลักษณะของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นในรูปแบบของ sideway up นะครับขณะที่แนวโน้มหรือโมเมนตัม S50 H21 ในระยะสั้นก็ยังคงมีสัญญาณของการขยับยก low และก็ยก high ในรายวันขึ้นแต่เนื่องจากดัชนีมีลักษณะของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับไกล gap แล้วก็กรอบในส่วนของ channel ทิศทางแนวต้านด้านบนดังนั้น การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของดัชนีเนี่ยแม้ว่าจะมีโอกาสที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่เมื่อดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นให้จับตาแนวต้านในโซน 980 ถึง 991 จุดนะครับอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับออกมาค่อนข้างมากได้เช่นเดียวกันทั้งนี้เนี่ยทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียยังมีสัญญาณการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตามทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐราคาน้ำมันดิบขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ได้ทิศทางฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติก็มีสัญญาณของการไหลเข้ากลับมาเปิดสถานะซื้อสุทธิในตัวตลาดทีเฟกแล้วก็กลุ่มสถาบันยังมีลักษณะของการ เข้าซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าดัชนีตัว Set50 เนี่ย Future แล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามทิศทางหุ้นเดลต้าที่มีความร้อนแรงแล้วก็มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับดังนั้นความผันผวนของหุ้นเดลต้าที่มี การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรง แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีความผันผวน แล้วก็มีการสวิงตัวค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากปริมาณหุ้นของเดลต้าเนี่ยมีไม่ได้มาก แต่ทำให้การไล่ซื้อหรือการขยับขึ้นของเดลต้าเนี่ยมีความร้อนแรงแล้วก็มีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะสร้างแรงกดดันและก็ความผันผวนต่อตัว Set50 เนี่ย Future ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG จึงแนะนำว่า เป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นนะครับ แล้วก็จับตาการเคลื่อนไหวของดัชนีอย่างใกล้ชิด โดยแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเมื่อดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับ โดยให้แนวรับในส่วนของระดับ 956 จุดถึง 941 จุดนะครับ ถือว่าเป็นกรอบแล้วก็channel ด้านบนของที่ทาง sideway up นะครับ ถ้าดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว การเปิด long position ยังถือว่าสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ให้ทยอยปิดสถานะทำกำไรเมื่อดัชนีขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น ประเมินแนวต้านไว้ที่ระดับ 980 ถึง 991 จุดนะครับ ก็เป็นลักษณะของการลงทุนในกรอบในทิศทางที่ค่อยๆ ขยับขึ้น แล้วก็อาจจะเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนนะครับ เนื่องจากความผันผวนแล้วก็การแกว่งตัวของทิศทางตลาดหุ้นในบ้านเรา อาจจะได้รับผลกระทบแล้วก็มีความผันผวนแล้วก็การแกว่งตัวตามทิศทางของหุ้นเดลต้าที่มีการถ่วงน้ำหนักในตัว Set50 Index Future ค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นลูกค้าฝั่งทองแท่งนะครับ ตอนนี้ YLG Bullion จะมีโปรโมชั่นวางเงินประกันขั้นต่ำเพียงแค่ 70,000 บาท สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล ทองคำ 96.5 ได้สูงสุดถึง 60 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทร 02-687-9888 ในส่วนของ YLG Future นะครับ ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายในตัวตลาด TFEX ลงมานะครับ ก็ การลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลดลงมาทั้งตัว Set 50 Index Future ทั้งตัว GO เลยนะครับ การลดอัตราธรรมเนียมค่าซื้อขายธรรมเนียมการซื้อขายเนี่ยอยู่ในระดับ 50-70% นะครับ ถ้าสนใจก็โทร 02-687-9999 หรือว่าถ้าสนใจทั้ง โปรโมชั่นของ Bullion แล้วก็ Future หรืออยากเป็นลูกค้าของ YLG นะครับ ก็ทักไลน์ทัก Facebook เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทางการตลาดติดต่อกลับไป แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดเงื่อนไข แล้วก็ให้คำแนะนำในการลงทุนเพิ่มเติมนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาก็มีการสวิงตัวแล้วก็แกว่งตัวค่อนข้างสูงทีเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ